ถ้าอยากจะคุยกับลูกก็ต้องหาทางเข้าที่ลูกชอบให้เจอก่อนเช่น
อือฮึ อืม
ลูกชอบเล่นเกมอะไร ถ้าลูกชอบเล่นเกมอะไรลูกชอบเล่นเกมอะไรหรือลูกชอบดู
อือฮึ อืม
YouTube เรื่องอะไร ติดตาม TikTok ติดตาม Influencer คนไหน
อืมอืม
เรื่องอะไร อ่านนิยายหรืออ่าน fic แนวประมาณไหนเนาะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเรียนรู้เอง
อืม
ลูกชอบเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถต่อยอดจากสิ่งที่เรารู้แล้วเนาะว่ารู้แล้วว่าลูกทำงานหรือว่าทำอะไรกับมือถือบ้าง นี่แหละสิ่งที่เป็นจะเป็นประตูทางเข้าให้เราไปคุยกับลูกได้นานขึ้น
อืม ใช่
ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าไปที่สิ่งที่ลูกชอบก่อน
ใช่ อืม
เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
ใช่ครับ
เวลาเราถามด้วยความเป็นห่วงของเราหรือความรักของเราที่อาจจะล้ำเส้นไปนิดนึง
อืม
เช่นเราอาจจะไม่ได้เคยถามลูกเลยว่าลูกคิดยังไงกับสิ่งที่ลูกดูอยู่ในมือถือ แต่อาจจะมาในรูปแบบนานแล้วนะ
อืม
เมื่อไหร่จะหยุดได้สักทีเนี่ย ดูที่มันกี่โมงแล้ว เลิกเล่นแล้วมากินข้าวเดี๋ยวนี้
อืม
มันอาจจะมาในรูปแบบแบบนี้
อืม
แต่จริงๆแล้วมันคือความเป็นห่วง
อืม
และเราอยากรู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไงล่ะกับสิ่งที่เขาเล่นจริงไหมครับ
อืม อืมอย่างที่เราชวนให้คุณพ่อคุณแม่ list เป็นรายการออกมาว่าลูกเล่นอะไรบ้างหรือใช้มือถือไปกับอะไรมันเป็นแบบเหมือนด่านแรกเลยที่เรารวบรวมข้อมูลเนาะไว้เพื่อเป็นสะพานในการชวนลูกคุยซึ่งเป็นเป็น part หลังๆที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของเทคนิคที่จะไปแบบเข้าไปในโลกของลูกให้ได้เนาะเขาเรียกว่าไปเป็นพวกพวกเดียวกันกับลูกให้ได้ก่อนอย่างนี้นะครับเรารู้แล้วแหละว่าเราไปใช้ในเรื่องของการทำอะไรบ้างแต่ว่าแบบไหนล่ะที่เราเรียกว่าแบบมันทำร้ายชีวิตของเรา
ใช่ พวกเดียวกัน อืม
เราชวนมาดูในเรื่องของคำนิยามแบบไหนที่ใส่ใจกับคำว่านิยามของคำว่าทำร้ายชีวิตเนาะมันก็อาจจะไปทำร้ายในเรื่องของร่างกายเนาะอย่างที่บอกเลยสายตาสมาธิเอ่ยการนอนเอ่ยอย่างเงี้ยมันก็ไปส่งผลกระทบต่อร่างกายที่แบบเรียกว่าได้ทำร้ายชีวิตเนาะหรือบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเศร้ามันเสียคุณค่าจากการที่เราต้องได้รับการยอมรับจากยอดไลค์อย่างนี้ก็มีนะครับมันก็มีในเรื่องของผลกระทบที่มันไปส่งผลกระทบต่ออารมณ์ด้วย
อืม อืม